Yo, pah tu nok tanyo kato วิธีการเล่น kito nok wak yo teh, nok wak baling ni lah yo, keno ado gapo tek?
Ado pisa, wak pisa yo.
Pah tu?
Pah tu korek.
Woh getoh deh.
Woh getoh.
Ado woh getoh. Pah tu ado
tali.
Tali. Tunjuk, ayoh tunjuk, ayoh tunjuk.
Tali.
Tunjuk di sini.
Baling.
Ado tali ก็คือจะมี อย่างแรกนะคะ ก็คือจะมีลูกยางนะคะ เป็นที่สำคัญ ก็คือที่สำคัญสุดๆ นะ ก็คือลูกยาง แล้วก็เชือกด้ายนะคะ สำหรับที่จะใส่ในลูกยางนะคะ แล้วก็ gapo ni? Lidek kering yo deh. Baling yo ก็คือไม้นะคะ ไม้ไผ่นะคะ ก็คือจะทำเป็นกังหันนั่นเองค่ะ แล้วก็
Ni bate dio.
อ๋อ แล้วก็นี่เป็นก้านนะคะ ที่ไว้สำหรับ
Bate keling dio.
สำหรับเสาของกังหันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือไม้ลูกชิ้นนะคะ
Senyoh, wak senyoh.
Hok ni jadi kato hok sudoh doh ni, ayoh deh. Oh, ayoh, okey. Pah tu ayoh tulung royak buleh dok kato wak bek mano dulu?
Dulu pun wak lagu ni jugo.
Dok nok wak wi jadi so bek ni, wak gapo lu nak yang satu. Yang satu.
Satu wak getoh dulu.
ก็คือทำลูกยางก่อนนะคะ Itu tebuk.
Tebuk dulu.
ก็คือเจาะรูนะคะ ในลูกยางนะคะ ให้เป็นรู แล้วก็ pah tu wak tubik sayo deh.
Pah tu wak bate dio, bate dio.
แล้วก็
Korek tu sudoh siap doh bate ni, bate hok buh baling.
ค่ะ แล้วก็ทำก้านนะคะ ที่จะใส่ในรูของลูกยางนะคะ ค่ะ แล้วก็ yang tiga ลำดับที่ 3 นะคะ
Baling.
แล้วขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือเอาอะไรนะ ก็คืออันเนี้ยไม้ไอติมนะคะ เจาะรูเพื่อจะเสียบไม้ลูกชิ้นนะคะ เข้าไปค่ะ แล้วก็ yang empat
Pak tali.
Yang empat, ayoh tunjuk tek. Yang empat ni ambil ก็คือ ambik tali deh. ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็คือนำเชือกนะคะ ไปผูกไว้กับไม้ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เสียบไปใส่ในลูกยางค่ะ ที่เราเจาะรูเมื่อกี้ แล้วก็ yang lima tu.
Kelimo, ambik tali holo le ni, wak jahe holo bate dio ni.
อ๋อ
Holo masuk senyoh, wi lekak.
ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเอาเชือกเนี่ยที่เราผูกกับไม้ไอติม ไม้ลูกชิ้นนะคะ สอดเข้าไปในรูของลูกยางค่ะ แล้วก็จะเป็น กังหันที่เราดึงค่ะ เราดึงออกมา Lepas tu sudahlah ayoh deh.
Ha, habih lah.
Lepas tu, pah kalu nok wi ayoh tunjuk kato mai bek no buleh dok tarik mai baling ni mai bek no.
Mai tarik ini.
Tolong ayoh tunjuk wi napok lah ni lah. Lepas tu. อ๋อ แล้วก็เราจะหมุนนะคะ
Baluk senyoh. Ha.
Oh. Tak ado payoh lagi kiro ayoh dah.
Tak ado payoh.
Tinggi sikit ayoh.
Tapi nok wak tak tahu ni payoh jugo, tengok tak tahu, tengok.
ค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นวิธีการเล่นนะคะของกังหันลูกยางนะคะ ก็คือไม่ยากทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลอง Nanti nok tera kali deh, เดี๋ยวหนูจะลองเล่นนะคะ กังหันลูกยางนะคะ ก็
Dah kerah ni. Ni pege sini, pege bawah getah.
อ๋อ จับที่ลูกยางใช่ไหมคะ อ๋อ Pege di bawah getah ni lah. ค่ะ เราจะต้อง นี่นะคะก็คือเป็นที่สำเร็จนะคะ แล้วก็เราจะต้องจับที่ไม้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ จับที่ลูกยาง แล้วก็เราจะดึงค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็พอเมื่อเราดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุนกลับนะคะ ค่ะ ก็จะให้เชือกเนี่ยเข้าข้างในอีกครั้งค่ะ นี่นะคะทุกคน
Dia gaduh lah wak. Sebab dia nak wak tokok naik lagi. Tutup.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะ
Lepah, tarik lepah, lepah ya.
Oh, jadi kato mai bek ni yo lah.
Tarik kato budok tu.
Yo. Tunjuk, tunjuk tek.
Allah, ha, gitu. Allah, kena.
Oh.
Dio baluk diri dio lah.
Ni tok ayoh wak wi depan sikit lah.
Kalu dio ikat puting ni tak leh dio senyoh. Masuk dale lucut.
โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือกังหันลูกยางนั่นเองค่ะ ที่ทำจากลูกยางค่ะ จริงๆ แล้วไม่ยากนะคะ ที่เราจะประดิษฐ์สื่อเนี่ย เป็นสื่อการละเล่นสำหรับอดีตนะคะ ที่เด็กๆ ชอบเล่น เพราะว่าอดีตเนี่ยก็คือจะไม่มีสื่อมากมายนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นสื่อที่ทำจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ค่ะ
Ha, ni nok gi contoh. Tengok lah ni, nok gi contoh.